สูบน้ำในบ่อที่ขุดลงไปใต้ดิน สามารถลดระดับความสูงท่อทางดูดของเครื่องสูบน้ำได้ เพราะเครื่องสูบน้ำวางอยู่ในห้องที่ขุดลงไปใต้ดิน โรงสูบน้ำแบบนี้ใช้กับแหล่งน้ำที่มีการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำสูงสุดกับต่ำสุดมาก และต้องการเครื่องสูบน้ำแบบหอยโข่งแต่จะมีค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างสูง และถ้าต้องขุดลงไปใต้ดินลึกมากแล้ว จะไม่สะดวกต่อการปฏิบัติงานของพนักงาน โรงสูบน้ำแรงต่ำแบบแพลอย เป็นแพลอยน้ำทำหน้าที่เป็นโรงสูบไปในตัว เครื่องสูบน้ำจะอยู่บนแพ ซึ่งมีหลังคาคลุม ป้องกันแดดและฝน มีสลิงดึงแพไว้ ไม่ให้ลอยไปตามน้ำ ท่อทางส่งช่วงแรก เป็นท่อที่มีความยืดหยุ่น เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำ ซึ่งจะทำให้โรงสูบเลื่อนขึ้นลง สามารถใช้ได้ดี กับแหล่งน้ำที่อยู่ไกลจากฝั่งมาก ได้แก่ แหล่งน้ำที่มีตลิ่งค่อนข้างราบ และมีน้ำแห้งในฤดูแล้ง โรงสูบน้ำแรงต่ำแบบเทอร์ไบน์ เป็นโรงสูบน้ำที่ตั้งอยู่ในแหล่งน้ำ ทั้งนี้เพื่อให้สูบน้ำได้ในระดับที่มีความลึกอย่างเพียงพอ เนื่องจากริมตลิ่งจะตื้น ไม่สามารถสูบน้ำได้ ในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำสูงสุดและต่ำสุดมาก จะต้องเลือกใช้เครื่องสูบน้ำแบบเทอร์ไบน์และเครื่องสูบน้ำแบบหอยโข่ง ท่อผสมเร็ว ทำหน้าที่เป็นตัวกวนผสมระหว่างน้ำดิบและสารเคมี เช่น คลอรีน ปูนขาว และสารส้ม ภายในท่อผสมเร็วจะติดตั้งใบพัดเกลียวแบบยึดแน่นกับท่อ การกวนจะเกิดขึ้นขณะน้ำไหลผ่านใบพัด ซึ่งจะทำให้เกิดการปั่นป่วน การเลือกขนาดท่อผสมเร็วที่พอเหมาะ จะทำให้เกิดการปั่นป่วนที่เหมาะสมเพียงพอ การเติมปูนขาวและสารส้ม เพื่อปรับค่าความเป็นกรดด่างของน้ำดิบ และทำให้สารแขวนลอยในน้ำดิบ รวมตัวกันเกิดตะกอน บ่อแบ่งน้ำ ทำหน้าที่แบ่งน้ำให้ได้ปริมาณตามที่กำหนด เพื่อแบ่งเข้าถังกวนช้า น้ำจะไหลเข้าบ่อแบ่ง และไหลล้นข้ามผนังกั้นทางไหลของน้ำ ที่เรียกว่า เวีย น้ำจะถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆ ตามความกว้างของเวีย น้ำที่ไหลเข้าถังกวนช้า และถังตกตะกอนที่มีขนาดใหญ่ จะเลือกใช้เวียที่มีความกว้างมากกว่า เพื่อให้ได้ปริมาณน้ำที่ไหลล้นข้ามเวีย มากกว่าปริมาณน้ำที่ไหลล้นข้ามเวียที่มีความกว้างน้อย ถังกวนช้าและถังตกตะกอน ภายในถังจะประกอบด้วยถังกวนช้าและถังตกตะกอนถังกวนช้าเป็นแบบใช้แผ่นกั้นน้ำ การกวนน้ำจะอาศัยการไหลของน้ำเป็นหลัก โดยกั้นถังเป็นช่อง ให้น้ำไหลวกวนไปมา น้ำจะไหลไปตามแนวนอน เมื่อน้ำไหลไปชนผนังถัง ก็จะเกิดการเปลี่ยนทิศทางการไหล ทำให้สารแขวนลอยในน้ำ เกิดการชนกัน และเกิดการรวมตัวกัน เป็นตะกอนที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ถังตกตะกอนลักษณะเป็นถังสี่เหลี่ยมผืนผ้า น้ำจะไหลไปในแนวราบ จากหัวถังไปยังปลายถัง ตะกอนที่มีขนาดใหญ่ จะตกตะกอนลงสู่ก้นถัง ด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก ส่วนของน้ำใสจะไหลล้นข้ามรางรับน้ำที่อยู่บนถัง รวบรวมเข้าสู่ถังกรอง การระบายตะกอนออกจากถัง จะใช้เครื่องกวาดตะกอนซึ่งจะรวบรวมตะกอนที่ก้นถัง และระบายทิ้งออกภายนอกถัง ลงรางระบายตะกอน การระบายตะกอนออกจากถัง ควรกระทำอย่างสม่ำเสมอทุกวัน ถังกรองน้ำ การกรองน้ำ การทำให้น้ำสะอาด โดยวิธีการกรองเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการกำจัดตะกอนที่ไม่สามารถตกตะกอนและหลุดเข้ามาในถังกรอง โดยการดักตะกอนเหล่านั้นไว้บนผิวหน้าของวัสดุกรอง ซึ่งประกอบด้วยกรวดและทราย เป็นต้น น้ำจะไหลผ่านช่องว่างของวัสดุกรอง และไหลไปเก็บยังถังน้ำใส การล้างวัสดุกรองกระทำโดยการให้น้ำไหลย้อนทิศทางการกรองจากข้างล่างขึ้นข้างบน ชั้นกรองจะขยายตัวทำให้เกิดช่องว่างเพิ่มขึ้น ความขุ่นที่ถูกจับอยู่ภายใน สามารถหลุดออกไปกับน้ำ การล้างย้อนนี้จะได้ผลดีขึ้น ถ้ามีการช่วยให้เม็ดทราย มีการขัดสีกัน เพื่อกำจัดความสกปรกที่จับอยู่บนผิวทรายให้หลุดออกไป โดยการฉีดน้ำล้างหน้าทราย หรือใช้การล้างย้อนด้วยน้ำร่วมกับลม ส่วนน้ำใส เมื่อผ่านการกรอง จะทำการเติมคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อน แล้วจึงส่งไปกักเก็บในถังน้ำใส ถังน้ำใส และโรงสูบน้ำแรงสูงแบบบ่อแห้ง ทำหน้าที่เก็บสำรองน้ำในเวลาที่มีอัตราการใช้น้ำน้อยกว่าอัตราการผลิตน้ำประปา เพื่อไว้ใช้ในช่วงที่มีอัตราการใช้น้ำมากกว่าอัตราการผลิต โดยปกติถังน้ำใสจะออกแบบให้บรรจุน้ำที่ผลิตได้ประมาณ 8 ชั่วโมง ณ จุดนี้จะเติมคลอรีนลงไปเพื่อฆ่าเชื้อโรค และคลอรีนจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อมีเวลาสัมผัสกับน้ำในถังน้ำใสไม่น้อยกว่า 30 นาที โรงสูบน้ำแรงสูงแบบบ่อแห้ง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องสูบน้ำแรงสูง จึงมีการออกแบบติดตั้งเครื่องสูบน้ำให้มีระดับต่ำกว่าระดับน้ำในถังน้ำใส โดยเครื่องสูบน้ำแรงสูงจะทำหน้าที่สูบน้ำจากถังน้ำใส ขึ้นหอถังสูง และจ่ายน้ำประปา เข้าสู่ระบบท่อจ่ายน้ำประปา หรือสูบน้ำจากถังน้ำใส จ่ายเข้าสู่ระบบท่อจ่ายน้ำโดยตรง หอถังสูง ทำหน้าที่ควบคุมแรงดันน้ำในระบบผลิตน้ำประปา ความสูงของถังสูงต้องสูงเพียงพอที่จะทำให้แรงดันน้ำในท่อจ่ายน้ำประปาที่อยู่ไกลสุด มีแรงดันไม่น้อยกว่า 1 บาร์ ซึ่งหมายความว่าจะสามารถจ่ายน้ำไปยังพื้นที่สูงได้ไม่น้อยกว่า 10 เมตร โรงเก็บจ่ายสารเคมี เป็นอาคารที่ใช้เก็บและจ่ายสารเคมีที่ใช้ในระบบผลิตน้ำประปา เช่น สารส้ม ปูนขาว และคลอรีน สารส้ม สารส้ม หรืออลูมิเนียมซัลเฟต หรืออะลัม เป็นสารเคมีที่ใช้กันมากที่สุดในการผลิตน้ำประปา วัตถุประสงค์ในการเติมสารส้มลงในน้ำดิบ เพื่อไปทำลายเสถียรภาพของตะกอนเล็กๆ ที่เรียกว่าคอลลอยด์ และจะทำให้สารแขวนลอยเล็กๆ ในน้ำดิบ สามารถเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนใหญ่ขึ้น กลุ่มของตะกอนนี้เรียกว่าฟลอก ซึ่งจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น และตกตะกอนลงสู่ก้นถัง สารส้มที่ใช้ในกิจการของการประปาส่วนภูมิภาค เป็นสารส้มชนิดเป็นก้อน ก่อนจะเติมลงไปในน้ำดิบ เพื่อช่วยในการตกตะกอน ต้องนำมาละลายน้ำ เตรียมเป็นสารละลายก่อน พนักงานจะต้องรู้ปริมาณสารส้มที่เหมาะสม ด้วยการทำจาเทส เพื่อที่จะเตรียมสารละลายสารส้ม ให้มีความเข้มข้นเหมาะสม นอกจากนี้ควรเตรียมให้มีความเข้มข้นคงที่ตลอดช่วงฤดูหนึ่งๆ เพื่อความสะดวกในการคำนวณอัตราจ่าย และการปรับอัตราจ่ายสารละลาย ปูนขาว การผลิตน้ำประปา ปูนขาวจะถูกใช้เป็นสารช่วยตกตะกอน ปรับค่าความเป็นกรดด่างของน้ำให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสม โดยเตรียมในรูปของสารละลายปูนขาว การเติมสารละลายปูนขาวลงในน้ำดิบ เพื่อปรับค่าความเป็นกรดด่างให้เหมาะสม ช่วยให้สารส้มทำปฏิกิริยากับสารแขวนลอย เกิดตะกอนได้ดีขึ้น ในกรณีที่น้ำประปา มีค่าความเป็นกรดด่างที่ไม่ได้มาตรฐาน จะเติมสารละลายปูนขาว เพื่อปรับค่าความเป็นกรดด่าง ให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน คลอรีน คลอรีนเป็นสารฆ่าเชื้อโรคในน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพและราคาไม่แพง ปัจจุบันการประปาส่วนภูมิภาคใช้คลอรีนอยู่2ชนิด คือ แก๊สคลอรีนและปูนคลอรีน แก๊สคลอรีนเป็นแก๊สสีเหลืองแกมเขียว คลอรีนที่บรรจุในถังมีลักษณะเป็นของเหลว โดยอัดที่แรงดันสูง เพื่อให้แก๊สเปลี่ยนสภาวะเป็นของเหลว ภาชนะบรรจุแก๊สคลอรีนมีหลายขนาด ที่การประปาส่วนภูมิภาคใช้อยู่ มี2ขนาด คือ 100 กิโลกรัม และ 1,000 กิโลกรัม 100 กิโลกรัม ใช้กันในโรงกรองน้ำ ขนาด 500 ลูกบาศก์เมตรขึ้นไป ขนาด 1,000 กิโลกรัม จะใช้กับโรงกรองน้ำขนาดใหญ่ กำลังผลิตมากๆ และต้องติดตั้งเครื่องกำจัดแก๊สคลอรีนไว้ด้วย เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติภัย แก๊สคลอรีนรั่ว เนื่องจากคลอรีนเป็นสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต การจ่ายแก๊สคลอรีนต้องอาศัยอุปกรณ์ในการจ่าย โดยผ่านวาล์วจ่าย และเครื่องจ่ายแก๊สคลอรีน เป็นตัวควบคุมปริมาณการจ่ายให้เหมาะสม ปูนคลอรีนหรือคลอรีนผง มีลักษณะเป็นผงเม็ด หรือเกล็ดสีขาว ปริมาณคลอรีนที่ใช้งานได้ อยู่ในช่วง 65-71% เวลาใช้งานต้องนำมาละลายน้ำ แล้วนำส่วนที่เป็นของเหลวไปใช้งาน เหมาะสำหรับประปาขนาดเล็กที่อยู่ในพื้นที่ไกล เนื่องจากขนส่งง่าย มีความปลอดภัยสูง สระพักตะกอนทำหน้าที่เก็บกักตะกอนที่เกิดขึ้นภายในระบบผลิตน้ำ เช่น ตะกอนจากถังตกตะกอน ถังกรองน้ำ เป็นต้น ควรมีสระพักตะกอนอย่างน้อย2บ่อ สำหรับปิดบ่อใดบ่อหนึ่ง เพื่อขุดลอกตะกอน ซึ่งควรมีการขุดลอกเป็นประจำ